ครับสวัสดีพ่อบอยแม่ FC ลาวอิงสาวน้อยเพิ่มแพง FC ช่อง Song Channel ครับ วันนี้ก็มีโอกาสได้มากราบหลวงปู่นะครับมา ทำภัตตาหารถวายหลวงปู่สุขยโสโตรนะครับวันนี้วัน
วันนี้จะไปกรุงเทพไปหาเงินกรุงเทพคือกัน นี่ไปทำงานกรุงเทพไปเป็นแม่บ้าน
วันนี้วัน
หลวงปู่เนี่ยไปเป็นแม่บ้าน
ศุกร์นะครับวันนี้วันศุกร์
ทองก็หากินคนเดียว เลี้ยงครอบครัวคนเดียว
ที่
ฮะ สามีเขาก็หาเงินหาทองไม่ได้
6 นะครับวันศุกร์ที่6 ธันวาคมนะครับเนาะหลังจากเมื่อวาน
เมียหาคนเดียว อ๋อถามบอก
วันชาตินะครับวันพ่อแห่งชาตินะครับ
ไปเป็นแม่บ้านไปเป็นแม่บ้านเลี้ยงดูคน
วันที่ 5 ธันวานะครับก็มีกิจกรรมหลายอย่างนะครับเมื่อวานนะครับที่
ติดเตียง ไปเลี้ยงดูคนไข้
อำเภอนะครับแล้วก็ที่
เลี้ยงดูคนแก่เขาจ้างดู
บ้านหัวทำนบนะครับตำบลหนองบัวนาคนะครับเนาะก็มี พิธีแห่อัญเชิญนะครับกองทุนแม่ของแผ่นดินนะครับหมู่ที่4บ้านหัวทำนบนะครับเมื่อวานนะครับมีพระป่า นะครับ ที่ร่วมทอดถวายสมทบนะครับกองทุนแม่ของแผ่นดินนะครับเนาะ
เป็นสาว
วันนี้ก็ได้มีโอกาสมากราบหลวงปู่นะครับเนาะครับก็มีญาติโยมมา กราบหลวงปู่แต่เช้านะครับช่วงแดดอุ่นๆนะครับอากาศเย็นสบายนะครับเนาะ
ผัวไปหาทำงาน
ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเนาะครับกับช่อง Song Channel ครับ ก็ห่างหายจาก การไลฟ์สดทำคลิป
วันนี้ใครดวงดีค่ะว่า
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้ามาร้านงามจ้านี่
คุณยายมาโอ้ วางในวันนี้ หลังจาก
เหมือนหมอ
เมื่อวานนี่
ติดงานหลายอย่าง
มาเอาต้มสักครู่มาแจกกินวันนี้ไม่ได้ต้มมาไหม
รู้ไหมว่ามันหัว น้ำเกลือมาที่มากระปุกหนึ่ง
ครูเราไปฟังอยู่
เนี่ย
เมื่อวานนี้ให้น้ำเกลือ
วันลมใสก็ นี่ก็มาวะเหรอ
หนูก็ทำงานแม่บ้าน
ใครเราร้านใครนะ
ไอ้ทำ
ร้านแกนี่
หมอครับ
นี่น้องคนใจประมาณเดี๋ยวจะให้ต้มปลาหน่อยนี่ประมาณ
ก็มาอาบน้ำมนต์
เอา
เนี่ยปลาหน่อยในตู้เย็น
วานว่าจะต้มปลาหน่อยลงให้ต้มมันวานมันมีหลายอย่างก็เลยไม่ต้ม
ไข่ใบมะกรูดมาเนี่ยทำก็ทำไม่ทำก็อันไหนก็ทำก่อนก็ได้
เอาของมาใส่เอา
เนี่ยอะไรนี่แม่พักสะเดานี่ ฮะ นี่แล้วเอามาเมื่อทุกอย่างแล้ว
เออ
อย่างแล้วเตรียมมา
กำลังให้เปรี้ยวพริกแกงมาให้ <laughs> พริกแกงลืมพริกแกง
แกงก็เอามา พริกแกงก็มาอะไรก็เอาเตรียมมาหมด
โอ้ย
ตาว่าเดี๋ยวมาต้มว่านี่ไม่ได้ต้มหรอก
อย่าดมลืม ออกมาก็มาเลยอย่าดมมันลืมได้แต่ของนั่นมาอ้าวมา
อยู่ในตู้เย็น
หาพริกแกงไม่เห็นเออว่ะ
ไม่ได้เตรียมไอ้มาทั้งอย่างเลยไม่ได้ต้มว่า
เลยโทรไปให้เปรี้ยวมาให้
พี่นางถ่ายกับข้าวให้ดี
ครับเป็นคุณยายใสนะครับเนาะ พี่วินนะครับก็มา วัดมากราบหลวงปู่เช่นเดียวกันโอ้ครบเครื่องเลยเนาะยายเนาะ
เนี่ยว่าเนี่ยเราเด็กเตรียมมาดูอ่ะมีป้าหน่อยในตู้
จะป่วยแกบอก
ทำเลยทำเลยทำเลยทำหาใช่ทำเลย
ป้าหน่อยมาให้อยู่ในตู้เย็นเด้อ
รับโชคปีใหม่
ใช่ใช่ใช่ จ้าของหลัง
นะผอมที่ไหนนะอ้วนนะเนี่ย ที่ผอมนี่ไม่สบายไง ไม่สบายเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์
ฝากไว้ดีกว่าได้ไหม
ฮะ
ฝากไว้นี่เดี๋ยวเรามาอาบน้ำ
ได้มันขับรถไปยากเดี๋ยว เอาวางไว้แถวนี้
ไปอยู่เมืองนี่คืออยู่บ้าน
ขับรถ
วิ่งสลับไปสลับมายายนี่
ค่อยมาอาบน้ำมนต์ พี่นางเดี๋ยวฉันฝากข้าวไว้นี่ก่อน
จ้าจ้าจ้าไปเลยไปเลย
เดี๋ยวตะกร้าวางไว้นี่แหละ
จ้าจ้า
ที่แรกจะอาบแต่มันหนาว
หนูจะไปอาบน้ำมนต์หนูจะไปถวายโลงศพ ที่วัดหนองกี
น้องกีก็มีหรอก
หนูเอาตะกร้าฝากไว้
จ้าจ้าจ้าไปเลยไปเลย ไปนั่นแหละไปวางไว้นั่นแหละนะ
นี่เนาะ เป็นผ้าถุงวางลำตัง เป็นผ้าถุงวางลำตัง หลวงปู่ทำน้ำมนต์ก่อนเนาะ หลวงปู่ยังไม่ทันได้ทำน้ำมนต์
ไปกับบ้านพอดี
ให้หลวงปู่ทำน้ำมนต์
ไม่นานอาบโลดอาบโลด
เฮ้ยไม่ต้องพร้อมหรอกค่ะนี่ไปธุระไกล มันมีคนอาบรออยู่แล้วน่ะไปเปลี่ยนเสื้อผ้าคอยนะ
เปลี่ยนแบบ
ไม่ใช่มันมีผ้าขาวม้า
เอามาวัดนี่แหละ หอมตามาวัด
แม่ครัวกำลัง เร่งไม้เรียงมือทำกับข้าว กับข้าว
แม่ไปไหน
แม่อยู่กับไอตัวไล่
แม่ครัว
ไม่ใช่มันลูกมันไม่รู้ว่ากูมาเด่น
พ่อโทรบอกอยู่
แม่ครัวแม่ครัว
อันนี้
แม่ครัวกำลังเรียงไม้เรียงมือ
กูว่ามันรู้ว่ากูมาแล้วมันหัวสตาร์ท เออเอา ว่าแล้ว ลงมาแล้วกูไม่ทุกข์แล้วกูไม่ห่วงแล้วอ่ะจ้ะ แม่มึงเนี่ย
ญาติโยมกำลังทยอยมาอีก หลายท่านด้วยกันนะครับเนาะนี่เอาครับ ช่วงนี้เดือนสุดท้ายนะครับของปี67แล้วนะครับใครที่จะมากราบหลวงปู่มาอาบน้ำมูกน้ำมนต์นะครับเรียนเชิญเลยนะครับเนาะมา พบปะหลวงปู่ อาบน้ำมนต์นะครับเนาะ
เออนั่นแหละ อืม เออนั่นแหละ แล้วก็เลยจะให้วันนี้ ไม่จริงแม่อะไรดอก
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับไม่ทราบว่าปฏิทินหลวงปู่หมดยังหรอกผม
หลวงปู่ไปไหนครับ
โอ๊ย
โอ้กำลังจะไปทำน้ำมนต์
ว่า
กำลังทำน้ำมนต์ครับ
เดี๋ยวเอามาเอากล่องเอาของมาไปตรงนั้นเลยเดี๋ยวแกมา
กำลัง
ผมก็ฝากมันเลยมาหลวงปู่อยากได้จะนานนะ
โอ้
มันไหนมันกระบุกนี่
ครับ
ว่าแบบเรียกพวกนี้ที่ได้แกง
หลวงปู่ทำน้ำมนต์แป๊บหนึ่ง <laughs> โอ้กำลังจะทำน้ำมนต์
พี่ทรงสบายดีเนาะพี่ทรง
ครับผม
ผมไม่มาหาหลวงปู่นานแล้ว ไม่ค่อยจะว่าง
ก็นี่เนี่ยนี่
<laughs>
ตัวมาให้
ว่าโอ้แสดงว่าติดภาระกันแล้วว่ะ
ได้เข้าไปนู่นไหมพี่ทรง
ไม่ได้เข้าไปเลยครับ
เนี่ย
ครับตั้งแต่ออกพรรษาตั้งแต่นั้นแหละ
โอ้ เข้าไปหาก็เจ็บตัว
ยังไม่ได้ไปสักทีเลยหมดต้องมาพี่ข้าวสวัสดีค่ะ
ยัง ไม่ได้ นี่ครับ
ครับสวัสดีครับ
ไม่ได้เข้าไปเลย
ไม่ได้ไปเลยหมดไปธุระไอ้ บ้านลูกบ้านอะไรก็เลยไม่ได้เข้าไป
โอ
กำลัง้
หมดต้องไม่เข้าไป
ไป
ยายสวัสดีครับยาย
ไหม
ว่าแต่จนไปนู่นแหละบ้านลูก
ก็ไม่ได้ไปคือกัน
บ้าน
ตั้งแต่ออกพรรษามานี่แหละไม่ได้ไปเลยนะ
นั่น วิ่งไปวิ่งมาโคราช
พักเลย ตาบเยอะก็เลยพัก ตาบเยอะก็เลยพักเลยผมก็เลย
คือกันนั่นแหละผมก็นั่นก็เลย มีภระทั้งนี้ได้ก็เลยวันนี้ได้จังหวะไม่ได้ไป
ก็ไม่ได้ไป ใครก็ไม่เขา
พี่ยายแกปวดอาการครับพี่ยายแกมาจากไต้หวันเนี่ยครับ
อย่าง
อ๋อ
เดือนสาม
ไปสามโมง
พุทธิแล้ว
บุกเเอาดอก
กุมภาวะ
ยาย
เรียกเจ็กเรียกเจ้าเรียกที่ได้มา
มาไง ยายขับรถมานี่ครับเนี่ย
บอกมาก็ลูกสาวเนี่ยเอาไอ้รถพ่วงมาเนี่ย
อ๋อ
เขาทำรถพ่วงมาให้มาวัด
โอ้ไกลไหมยาย
รถพ่วงนะ
ไกลไหมมาจากบ้านยาย
ไม่ไกลหรอกมานี่ก็ทำทางนี้แหละเดี๋ยวนี้
อ๋อครับ
ก็ทำว่าถนนเส้นแบบ
กำลังนั่นครับหลวงปู่จะไปทำน้ำมนต์นะครับเนาะ
นี่
ไปนี่ไม่พอ
ทำน้ำมนต์ไว้รอญาติโยมครับครับเอาครับสำหรับคลิป
อีกนาที
อยู่วัดหลวงปู่นี่แหละ
นี้แล้วนี่ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับฝากกดติดตามช่องทรง ชาแนลไว้ด้วยนะครับเด้อครับ
เอาหลวงปู่หลวงปู่
นี่ครับหลวงปู่กำลังจะไปทำน้ำมนต์
พลังหลวงปู่
ครับหลวงปู่ ทำน้ำมนต์นะครับไว้รอญาติโยมนะครับเนาะครับ ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องทรง ชาแนลไว้ด้วยนะครับเด้อครับเดี๋ยวจะติดตามกิจนิมนต์หลวงปู่ตลอดนะครับเนาะ